สวัสดีครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันที่เกาะเหลาเหลียงน้อง เอ้ยไม่ใช่สิ เราเหลียงพี่นะฮะ ได้ยินไหมครับว่าอยู่เกาะเหลาเหลียง
ได้ยินค่ะ
Yes. Yes.
เกาะเหลาเหลียงนะครับ เป็นเกาะที่มีสองเกาะติดกันนะครับ อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเปตราจังหวัดสตูลนะฮะ แต่ว่าเป็นเกาะที่อยู่ในเขตของทะเลตรังนะครับ เกาะเหลาเหลียงเนี่ยจะมีความงามของหาดทรายนะครับ หาดทรายสีขาวนะครับ น้ำใสยิ่งตอนน้ำลงจะมีแหลมออกมาและ background ข้างหลังก็จะเป็นแบบว่ามีภูเขาของเกาะเหลาเหลียงพี่และเกาะเหลาเหลียงน้องที่วางเรียงกันอยู่ทำให้ถ่ายภาพออกมาได้สวยมากครับ และนี่คือน้ำใสๆนะครับของเกาะเหลาเหลียงพี่ และก็เหลาเหลียงพี่นะครับ เดิมก็จะเป็นจุดที่เขาจะทำสัมปทานรังนกทำให้จะเห็นเป็นกระท่อมนะครับ ที่พักของคนที่มาเฝ้ารังนกและชาวประมงเหลืออยู่ ส่วนเกาะเหลาเหลียงพี่นะครับ หลักๆที่เราจะมานอกจากจะมาเล่นน้ำถ่ายรูปกันแล้ว ก็จะเดินขึ้นไปยังอุโมงค์นะครับ ซึ่งอยู่ตรงตัวของเกาะเหลาเหลียงพี่ พูดได้ว่าที่นี่ก็จะเป็นจุดที่ต้องมาหรือ Amazing Thailand อีกอย่างหนึ่งนะครับ ของเกาะเหลาเหลียงนะครับ และอุโมงค์นี้นะครับ พอเรามองออกไปเนี่ยก็จะเป็นวิวของชายหาดนะครับ น้ำสีใสๆและถ้าเกิดว่ามีเรือจอดอยู่แบบนี้ก็จะทำให้มันดูสวยขึ้นมาได้อีกครับผม
Yes.